สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบขาวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกกุหลาบขาวของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นกุหลาบจิ๋วนะคะ ซึ่งพับไม่ยากเลย ดูด้านข้างนะคะ จะเป็นชั้นๆค่ะ อย่างนี้ และนี่ก็คือด้านหลังของเขาค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา TW เป็นเบอร์ 2 ค่ะ เราจะใช้เป็นสีครีมนะคะ เป็นกากเพชร ตัดออกมา4เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตร เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง2ด้านเลย เพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นนะคะก็จะรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันค่ะ ด้านนี้เป็นด้านที่มีกากเพชรนะคะ เราจะหันด้านที่ไม่มีกากเพชร แล้วก็จะพับลงมา 10 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ 10 เซนติเมตร ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะบีบให้เป็นรอยค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวค่ะ จากนั้นก็จะมาทำฐานสีกันนะคะ โดยหยิบออกมา2เส้นก่อน นี่ก็คือเส้นที่1นะคะ และนี่ก็คือเส้นที่2 จะเอาเส้นที่2ค่ะ คล้องไปที่เส้นที่1 ต่อไปค่ะ เส้นที่3นะคะ จะคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ และเส้นที่4ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1 จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่อง เอานิ้วล้วงเข้าบีบริบบิ้นเส้นที่3นะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4แบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ ที่เตรียมเอาไว้มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะเป็นคู่แบบนี้จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นก่อน โดยจะใช้เส้นด้านบนค่ะ พับลงมาข้างล่าง เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือนะคะ เราจะนำมาลอดช่องนี้เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ เพื่อไม่ให้เหรียญหล่นนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนะคะ เห็นไหมคะ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ ทั้ง4ช่องเลย ลอดแบบนี้นะคะ พอทำครบทั้ง4ด้านแล้วค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ และจะเริ่มพับจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ไปทางขวามือให้ได้แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะบีบให้เป็นรอยเลย นี่ค่ะ แล้วจะพับลงมาให้ขนานกับสี่เหลี่ยมด้านล่าง ปลายของเขาโค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างนะคะ ปลายก็จะทะลุ ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็ดึง จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ ที่อยู่มุมของสี่เหลี่ยมค่ะ เส้นที่2นะคะ เหมือนเดิมเลย พับไปด้านหลัง ไปด้านขวามือ บีบตรงนี้ให้เป็นรอย พับลงมา ให้ขนานกับด้านล่าง โค้งปลายไปด้านหลังแล้วก็เสียบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะ จะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้ เราจะเอาเส้นด้านหน้าหลบมาและพับด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะเริ่มพับกลีบดอก จะเริ่มจากเส้นซ้ายมือด้านล่างค่ะ หยิบขึ้นมานะคะ เป็นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คือเส้นนี้นะคะ ถัดมาเอาขึ้นมาวางทับเส้นที่1 เส้นที่3นะคะ ทับเส้นที่2 และเส้นที่4ค่ะ อยู่ด้านหลังโค้งมา ทับเส้นที่3 จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะ ทำมือขวานะคะ แบบนี้จับไปที่ริบบิ้นค่ะ แล้วก็รวบริบบิ้นมานะคะ รวบให้ได้ ตรงขานี้ค่ะ ขาที่4นะคะ คือขาสุดท้ายของเขา เห็นไหมคะ แล้วก็พอไว้แค่นี้ค่ะ จับไว้แล้วดึงเส้นที่1ออกมานะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลัง เอาปลายเสียบเข้ากับช่องตรงนี้เลยค่ะ ตรงหน้าของเขา ปลายจะทะลุตรงนี้ค่ะ ทีนี้ดึงจะเป็นกลีบที่1แล้วค่ะ ต่อไปเส้นที่2นะคะ คือเส้นนี้ โค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไป นี่นะคะ เดี๋ยวรวบให้ดีก่อนค่ะ ดึงนะคะได้เป็นกลีบที่2แล้วต่อไปกลีบที่3ค่ะคือเส้นถัดไป โค้งไปด้านหลังแล้วก็เสียบในช่องข้างหลังอันถัดไปนะคะ ต่อไปกลีบที่4ค่ะ โค้งกลีบไปด้านหลัง แล้วก็ เสียบค่ะ ทีนี้ก็ได้เป็นกลีบที่4เราก็มาจัดกลีบนะคะ ค่อยๆจัดเขามา ให้ เล็กๆนะคะพยายามดึงตัวเกสรให้เข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จัดกลีบให้เล็กๆเท่าๆกับ ตัวสี่เหลี่ยมด้านหลังค่ะ คือเราต้องการจะทำให้เป็นดอกไม้ เป็นกุหลาบเล็กๆเหมือนกุหลาบจิ๋วค่ะ นี่ค่ะดึงให้เล็กเท่ากับสี่เหลี่ยมด้านหลัง ต่อไปเราจะทำกลีบซ้อนด้านหลังนะคะโดยที่จะข้ามตรงนี้นะคะ ข้ามกลีบแรกนี้ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลังเสียบเข้ากับด้านหลังของกลีบถัดไปค่ะ อย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้อย่าลืมให้เขา ไปอยู่ด้านหลังของกลีบแรกจะเป็นลักษณะของกลีบบาน อีกทีนะคะพับริบบิ้นมาด้านหน้าไปทางขวามือ ข้าม1กลีบพับริบบิ้นไปด้านหลังเสียบเข้ากับกลีบ ที่อยู่ด้านหน้าเห็นไหมคะ หรือกลีบถัดไป แล้วเราก็ซ้อนไปทางด้านหลังของกลีบนั้นตรงนี้ก็ให้เขา ซ้อนไปที่กลีบที่เราข้ามนะคะก็จะกลายเป็นกลีบบานนะคะพับไปด้านหน้า และพับด้านหลังอีกทีข้าม1กลีบ แล้วก็เสียบค่ะ เหมือนเดิมกลีบที่4ดึงมาด้านหน้าไปทางขวามือ พับริบบิ้นไปด้านหลังข้าม1กลีบนะคะและตัว กลีบที่เราจะเสียบเขาจะอยู่ด้านหน้าของกลีบ บานข้างหลังนะคะเห็นไหมคะ พอเสียบไปแล้ว ตรงนี้อย่าลืมให้เขาไปอยู่ด้านหลังของกลีบ ด้านหน้าเขาจะได้เป็นดอกไม้ที่ซ้อนๆกันนะคะ ที่เราให้ตัวริบบิ้นไปก็พอดีเลยเห็นไหมคะจะเหลือริบบิ้นออกมานิดหน่อย เราก็จัด ให้เขาสวยงามนะคะ จากนั้นก็จะนำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ดอกกุหลาบขาวนะคะ เล็กๆ สวยงามน่ารักมากๆเลย พับไม่ยากแล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ